สวัสดีค่ะ เราอยู่เกม Cookie Run Kingdom นะคะ คลิปนี้เราจะมารีวิวคุกกี้รสพาเฟ่กันนะ หลังจากที่เราสุ่มเกลือน้องมาเนาะกว่าจะได้แบบคือยากมากยากเย็นเหลือเกิน แต่ช่วงหลังเนี่ยเราแบบสุ่มเกลือจริงๆ เกลือจนแบบเกลือบางทีก็เกลือจนท้อนะเออแบบเอออะไรมันเกลืออะไรขนาดนี้ แต่ถ้าพูดถึงน้องพาเฟ่ตัวนี้คือแบบเป็นตัวที่น่ารักมากจริงๆ น่ารักจนแบบเออเจ็บหัวใจเลยแบบเออน่ารักจริงๆ งั้นเดี๋ยวเราไปดูที่ตัวของน้องพาเฟ่กันก่อนดีกว่านะคะ ว่าน้องมีความสามารถยังไงบ้างเนาะคุกกี้รสพาเฟ่นะคะ เป็นคุกกี้ระดับ epic สาย support อยู่ในตำแหน่งแนวหลังของทีมนะ จะมี skill ที่ชื่อว่าพารีพารีพาเฟ่นะคะ น้องจะมีความสามารถก็คือจะฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับเพื่อนร่วมทีมรอบๆทั้งหมดนะ จะเพิ่มพลังป้องกันให้เพื่อนร่วมทีมทั้งหมด และก็ช่วยลด debuff นาน เจ็ด วินาทีด้วยนะ จากที่ดู skill ถือว่าเป็นสาย support ที่ดีตัวหนึ่งเลยนะ เพราะว่าทำให้ทีมยืนได้นานขึ้นถึกขึ้นเนาะสำหรับน้องพาเฟ่ที่เราจะใช้ลงวันนี้นะ เราอัพน้องมาอยู่ที่เลเวล หกสิบ นะคะ ดาวก็อยู่ที่ สอง ดาวเนาะ จะบอกว่าคือเก็บเกลือมากตัวนี้คือทั้งน่ารักทั้งเกลือเลยจริงๆ สุ่มเกลือมากกับเออถ้าใครเคยเห็นคลิปที่เราสุ่มแล้วก็คงจะรู้นะว่าเออมันเกลือขนาดไหนเนาะ ส่วนเลเวล skill ของตัวน้องพาเฟ่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เลเวล สี่สิบเจ็ด นะ พลังต่อสู้ของน้องตอนนี้เราที่เราใช้นะก็คืออยู่ที่ประมาณ หกหมื่นห้าพัน นะคะ ถือว่าเป็นพลังที่ยังน้อยอยู่เนาะ ในส่วนของท็อปปิ้งนะคะ ที่เราจะแนะนำว่าให้ใส่ให้กับคุกกี้รสพาเฟ่ตัวนี้นะ เราก็คิดว่าควรจะใส่เป็นท็อปปิ้ง cool time ทั้ง ห้า ชิ้นไปเลยนะ ด้วยความที่ว่าน้องเป็นสาย support เนาะ เราก็อยากจะให้น้องออก skill แล้วก็ buff ช่วยทีมได้บ่อยๆขึ้นหน่อยเนาะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะให้ตัวน้องแบบถึกกว่านี้หน่อย เพราะว่าน้องเป็นสาย sup แล้วก็ตัวมันจะบางเนาะ ก็อาจจะใช้เป็นตัวท็อปปิ้งลดความเสียหาย สอง ชิ้น แล้วก็ cool time สาม ชิ้นก็ได้นะ แล้วก็สำหรับออฟรองนะคะ ที่ควรจะใส่นะ เราคิดว่าควรจะเน้นไปที่ออฟรอง cool time แล้วก็ลดความเสียหายนะ ด้วยความที่ว่าน้องเป็นสาย support แล้วตัวมันก็บางเนาะ แต่ว่าค่า status ที่เราเห็นอันนี้เรายังไม่ได้จัดนะ มันอาจจะมั่วๆไปหน่อยนะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราจะเอาน้องพาเฟ่ตัวนี้ไปลองลงทั้งสำรวจและ arena ให้ดูนะว่าพอเป็นสู้แล้วอ่ะน้องจะเป็นยังไงบ้างจะออก skill ช่วยทีมได้ดีหรือเปล่านะ งั้นเราไปลองลงที่ด่านสำรวจกันก่อนดีกว่านะคะ ด่านที่เราใช้ลงนะ เราใช้เป็นด่านความมืด สิบขีดสิบเจ็ด นะ ในส่วนของทีมที่เราจะฟอร์มลงพร้อมกับน้องพาเฟ่นะคะ ก็จะใช้ตามนี้เลยนะ เราใช้ให้เคฟเป็นตัวแท้งยืนหน้าตัวเดียวเลยนะ ส่วนกองกลางเราใช้เป็นนางฟ้าทะเลยืนคู่กับลูกเกดดำนะคะ แล้วก็แนวหลังจะเป็นตัวลาเต้กับน้องพาเฟ่นะ ในส่วนของสมบัติที่เราเลือกใช้นะ จะเป็น สาม ตัวหลักๆที่เจ้าประจำของเราเลยนะ ก็จะเป็นคัมภีร์เขาขวาแล้วก็นาฬิกานุ่มนิ่มนะคะ มาเราไปลองดูดีกว่าว่าพอน้องพาเฟ่เราจะ support เพื่อนได้ดีขนาดไหนนะ อันนี้เราใช้เป็นเปิด auto ไปเลยนะคะ มามาแล้วได้ออก skill เออเฮ้ยออก skill อยู่นะ เห็นอยู่นิดนึง เออเออติดใบเป็นไงล่ะเฮ้ยนั่นแหละฮิวรัวฮิวรัวกันเลยทีเดียว มา เออพาเฟ่จัดการ นี่ฟื้นฟู เออแต่มันฟื้นฟูทั้งหมดเลยนะเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดมันจะดีตรงเนี้ย อุ้ย อีกสักทีสิ โอ้ยไม่เราต้องรอรอบหน้านะ โอเคอยู่นะถ้าพูดถึงแต่ว่า ดาวมันน้อยไปหน่อยเนาะ ถ้าได้สักสามสี่ดาวนี่จะดีมากเลยอะ อืมเออ ฮิวนั่นแหละเออโอ้ยแค่ skill ก็ดูมุ้งมิงแล้วอะดูดิมันแบบมีออร่าออกมาด้วยอะนิดนึง น่ารักน่ารักอะเป็นตัวน่ารักมากจริงๆนะสำหรับตัวนี้ อยากจะเก็บเพิ่มอยากจะหาเพิ่มมากแต่คือ สุ่มจนหมด <laughs> สุ่มจนหมดแล้วก็ยังแบบเออได้แค่นี้จริงๆแบบเออจนเหนื่อยแล้วเนี่ยสำหรับตัวนี้คือเกลือมาก โอ้ เออมีโอ้ โหตีไป ลดไปครึ่งหลอดกันเลยเมื่อกี้โอ้ และบับบับเอื้ออือตีอีกสักทีสิเออฮิว เฮ้ยไอดอลไอดอลไอดอลสาวของเรา น่ารักอะแต่ตัวเออพูดคำเดียวได้จริงๆเหรอตัวเนี้ยสำหรับตัวเนี้ยคือน่ารักมาก เออนั่นแหละ เออ จัดการจัดการจัดการโอ้อามมึนตีมึน ลาเต้จัดการนั่นแหละลูก เอ้ยอุ้ยหิวเออนั่นแหละโอ้ยทันพอดีอุ้ยทำไมเลือดหนูลดอย่างนั้นล่ะลูกเอ้ย เอ้ยฟื้นฟูฟื้นฟูตัวเองบับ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  เอ้ยเฮ้ยติดสตันอีกแล้วอ่าเรียบร้อยเรียบร้อยโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปต่อที่ลง arena เลยดีกว่าเนาะทีมที่เราเลือกใช้ลง arena ในรอบนี้นะคะเราเลือกใช้เป็นห้าตัวหลักๆนี้เลยนะตัวแท้งแนวหน้าเราใช้เป็นน้องเคฟยืนตัวเดียวเลยนะส่วนกองกลางเราเลือกใช้เป็นนางฟ้าทะเลยืนคู่กับตัวฉลามเชอร์เบตนะอืมน้องน้อยของเรานะส่วนแนวหลังเราเลือกใช้เป็นตัวเพียววานิลาแล้วก็เป็นน้องพาเฟ่นะคะกะให้เป็นสาย sup กับสายรักษาให้แบบฮิวทีมแรงๆไปเลยละกันเนาะในส่วนสมบัติที่เราเลือกใช้นะจะเป็นสามตัวหลักๆนี้เลยนะจะแตกต่างกับตอนที่เราลงสำรวจนิดหน่อยนะคะก็เราใช้เป็นตำราพิชิตศึกนาฬิกานุ่มนิ่มแล้วก็ขนแวววาวนะคะทีมแรกที่เราเจอในรอบนี้นะเราอืมเราเจอตัวแวมไพร์นะเรียกว่าเป็นตัวทีม meta เก่าก็ว่าได้นะอาจจะมีเปลี่ยนแปลงเป็นนางฟ้าทะเลนะทีมฝั่งตรงข้าม มาเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าพอเจอทีมแบบนี้แล้วเราจะพอสู้ไหวหรือเปล่าน้องพาเฟ่จะ support ทีมได้ดีหรือเปล่านะไปเดี๋ยวเราไปเริ่มสู้กันเลยดีกว่าค่ะ มาเร็วมาเร็วเออเปิดก่อนได้เปรียบนี่เป็นไงเออเออโอ้โห มาถึงก็โดนเขาตันเลยดิ เออฮิวนั่นแหละลูกเออทั้งลด buff เห็นไหมเพราะว่ามันเนี้ยมันมีตัวลด debuff ด้วยนะพอเจอนางฟ้าทะเลที่มัน stun เราอะเราก็จะลดระยะเวลาการ stun ที่แบบว่าให้มันน้อยลงด้วยนะ เออโอ้ย เออโอ้ยโดนอีกทีโหยมึนอีกแล้ว นี่มันไงล่ะเออฮิวกันเข้าไป นั่นแหละเออ นางฟ้าทะเลเรากับบอยยันนะ ไอชนะ ส่วน damage ที่ทำได้ในรอบนี้นะคะก็ก็อย่างที่เห็นเนาะจะเป็นตัวนางฟ้าทะเลรองมาก็จะเป็นฉลามเชอร์เบตแล้วก็ตัวเคปเนาะอันนี้ก็ไม่ได้แปลกใจนะสำหรับค่า damage ของตัวฝั่งนี้นะในส่วนของการฟื้นฟูนะอันดับหนึ่งก็จะเป็นตัวเพียววานิลานะคะรองลงมาจะเป็นน้องพาเฟ่เนาะแต่ถ้าพูดถึงตัว damage การฟื้นฟูแบบเนี้ยก็ไม่ได้แตกต่างกันนะนี่ขนาดน้องก็สองดาวนะแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ถ้าใครคิดจะใช้จริงๆอ่ะคิดว่าจะต้องถึงสักสี่ดาวนี่คือจะกำลังโอเคเลยนะมาเดี๋ยวเรามาต่ออีกรอบเลยดีกว่าค่ะรอบนี้อืมทีมที่เราจะเจอก็คือเป็นทีมที่มันเหมือนกันมากนะอาจจะแตกต่างแค่ว่าทีมฝั่งตรงข้ามเขาใช้ตัวมินช็อกโก้เนาะแต่ว่าเราลองมาใช้เป็นน้องพาเฟ่ดูมินช็อกโก้สี่ดาวน้องพาเฟ่สองดาวไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะใครจะแตกก่อนกันมาเดี๋ยวเราไปลองสู้เลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับรอบนี้นะคะ มา มา เออ เอออุ้ย skill พร้อมกัน โอ้โห วืดวืดต่างคนต่างผลักแบบมีวืด มีวืด เออ โอ้โห skill ตอนนี้คือแบบจ้ามาก <laughs> วุบวาบวุบวาบกันไปหมดเลยตอนนี้ เออ เออ โอ้โห เออ โอ้ย ฮิว นั่นแหละ โอ้ย ต้องฮิว โอ้โห ไหวไหมเนี่ย น้องน้อยของฉัน เออ โอ้ย หุยเลือด เมื่อกี้ เมื่อกี้มีคนปิว แต่เมื่อกี้ชุบมาแล้วนะ โอ้ย ไหวไหมเนี่ย ไหวหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหยมืออีกแล้ว เฮ้ย เคฟกับน้องฉลามไปแล้ว เอ้ย โอ้ย เหลือแต่สามตัวนี้ ฮิวช่วยกันสิ ตัวนี้คือหวังพึ่งนางฟ้า โอ้โห เพิ่งพูดว่าจะหวังพึ่งนางฟ้าทะเล แตก โอ้ แตกสิเหลืออะไร ส่วน damage ที่ทำได้ในรอบนี้นะ ของเราก็ล้านหกเลยนะสำหรับนางฟ้าทะเลรองมาก็จะเป็นฉลามเชอร์เบตนะคะ เราล้านหกแต่พอไปเห็นอีกฝั่งตรงข้ามคือโอ้สองล้านห้าเลยโอ้ว้าวก็อย่างว่านะแบบเออว้าวมากสำหรับการฟื้นฟูนะคะรอบนี้ก็จะเป็นตัวเพียวเวลาลองลงมาก็จะเป็นน้องพาเฟ่ของเราเนาะก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะถ้าพูดถึงอะเรามาต่ออีกสักรอบรอบนี้รอบสุดท้ายที่เราจะเจอนะคะโอ้รอบนี้เราเจอเป็นชายเอมนะลูกเกดดำด้วยอืมไม่รู้จะเป็นยังไงทีมนี้ท่าทางจะถึกน่าดูเหมือนกันนะเพราะว่ามีตัวชายเอมเนาะมาเดี๋ยวเราไปลองสู้กันเลยดีกว่าว่าน้องพาเฟ่จะ support เพื่อนยังไงบ้างนะ หวังว่ารอบสุดท้ายนี้คงจะจบสวยๆชนะนะเออโอ้ยโดนโอ้ยเปิดมาถึงก็โดน stun เลยเหรอ เออ เออเพิ่มฟื้นฟูฟื้นฟูเข้าไป มีตัว sup ทั้งสองตัวทั้ง เพียวทั้งพาเฟ่ เออโอ้ยอย่าเพิ่งเป็นอะไรนะเอ้ยฟื้นนั่นแหละฮิวอะไรนี่ก็ฮิวอันนี้ก็ฮิว ช่วยกันฮิวเออ ทำไมมันถอยลงมาเรื่อยๆเนี่ยฮะ สู้เขาสิเออโอ้โหเอ้ยพาเฟ่อย่าตายนะเอ้ยทันไหมอะทันไหมเอ้ยพอดี เกือบไปแล้วเมื่อกี้คือเลือดปิ่มมาก เฮ้ยเอ้ย เอ้ย ฮิวตัว พาเฟ่มาได้นะเมื่อกี้เหมือนจะเป็นพาเฟ่ที่ตาย โอ้ยไหวไหมเนี่ย เอ้ยนางฟ้าทะเลตายแล้วก็เหลือตัวเดียว นั่นแหละเอ้ยเขาเหลือตัวเดียวเองเอ้ยเอ้ย ส่วน damage ที่ทำได้ในรอบนี้นะก็จะโอ้นางฟ้าทะเลตัวเดียวก็สองล้านห้าเลยโอ้ยเพิ่งเห็นสองล้านห้าเมื่อกี้ก็คือล้านล้านนิดๆตลอดเลยเนาะรองลงมาจะเป็นตัวฉลามเชอร์เบตนะคะแล้วก็โนน้องเคปเนาะสำหรับการฟื้นฟูนะรอบนี้ว้าวเอ้ยล้านเจ็ดเลยนะสำหรับตัวพาเฟ่นะแล้วก็เพียวดาล้านเก้าเลยนะคะถือว่าโอเคนะคะไม่ได้แย่นะสำหรับการฮิวของน้องพาเฟ่ตัวนี้นะจากที่เราลองลงมาทั้งด่านสำรวจและ arena เนี่ยสำหรับใครที่อยากจะปั้นน้องมาใช้จริงๆเราคิดว่าอาจจะต้องใช้ถึงสี่ดาวนะอันนี้ถึงจะกำลังพอดีเลยอย่างเราลองใช้ดูตอนนี้คือสองดาวเนาะตัวน้องมันก็จะบางหน่อยพอโดน skill หนักๆก็เอออาจจะตายก่อนตลอดเลยอะแต่ว่าถ้าใช้จริงๆอะถือว่าเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งเลยนะคะสำหรับสาย support ตัวนี้นะเอามาใช้แก้ทางพวกสาย stun ได้เลยนะคลิปนี้เราก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกกันได้นะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ